ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถเป็นรุ่น Volvo S สี่สิบ นะครับเป็นเกียร์ออโต้ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับสำหรับใครที่ต้องการหารถสไตล์ยุโรปคลาสสิกนะครับเอาไปแต่งใช้นะครับผมขอแนะนำเป็นคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้เป็นสีกรมน้ำเงินนะครับแม็กเป็นสีดำนะครับ ก็สภาพด้านสีเนี่ย พอใช้ได้นะครับก็จะมีตำหนิอยู่บ้างนะครับเนื่องจากว่า อ่าผมเพิ่งได้มาแล้วก็ยังไม่มีเวลาเก็บงานนะครับ สำหรับ สภาพด้านหลังคานะครับไม่มีผุนะครับกระจกทุกจุดก็ไม่มีแตกเช่นเดียวกันนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับขึ้นครบทุกสีทั้งสี่บานครับ ด้านท้ายนะครับก็เป็น ไฟแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟติดครบนะครับ เกียร์ออโต้ครับ โลโก้ยังอยู่ครบครับ สำหรับสภาพด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็สีพอใช้ได้นะครับ โดยรวม นะครับเนื่องจากว่าสียังไม่ได้เก็บมานะครับก็จะมีตำหนิอยู่ด้านหน้านะครับที่เป็น สีซีดสีถลอกนิดนึงนะฮะด้านหน้านะครับแล้วก็ ไฟนะครับเนื่องจากว่าผมยังไม่มีเวลาที่จะซื้อมาใส่ใหม่นะครับ ครับสำหรับใครที่ต้องการหารถ คลาสสิกมาแต่งอ่ะต้องขอแนะนำเป็นคันนี้นะครับ สามารถดูรถได้ที่อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูสภาพ ด้านในนะครับของเบาะ ผู้โดยสารนะครับ เริ่มที่เบาะผู้โดยสารก่อนแล้วกันนะครับ เบาะของผู้โดยสารเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างพอใช้ได้นะครับ ก็เป็นเบาะเป็นเบาะสีเทานะครับเป็นเบาะหนังนะครับ ก็สภาพโดยรวมผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีรอยแตกอยู่บ้างนะครับ นะครับกระจกนะครับยังสวยงามอยู่นะครับกระจกแผงแผงประตูนะครับยังสวยงามอยู่นะครับกระจกขึ้นครบนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูสภาพ อของ อ ด้าน หน้าคนขับนะครับ สักครู่นะครับ ครับ ครับสำหรับเบาะด้านหน้านะครับก็ค่อนข้างพอใช้ได้นะครับ เนื่องจากเราได้ใส่ ชุดคลุมไปให้เขานะครับแล้วก็สภาพคอนโซลต่างๆเนี่ย ก็แอร์เย็นนะครับต้องบอกว่าแอร์คันนี้แอร์เย็นนะครับแล้วก็มีจอ แอล ซี ดี ด้วยนะครับใช้งานได้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับขับ smooth นะครับเกียร์ออโต้นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดนะครับ นะครับ แกก็ยัง ติดนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพด้านในคร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะพามาดูเครื่องอีกนะครับ ครับเดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ สภาพเครื่อง นะครับ สักครู่นะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ครับสภาพเครื่องนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง Volvo สิบหก วาล์วนะครับ เครื่องเนี่ยสามารถขับไกลได้นะครับ เนื่องจากว่าเราทดสอบมาแล้วนะครับ สามารถขับไกลได้นะครับ เราได้ทำการเช็คจากอู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ เดี๋ยวจะเร่งเครื่องให้ดูนะครับสักครู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพจต่างๆยังอยู่ครบนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ดูนะฮะ ครับก็เครื่องก็แน่นๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการหารถราคาหลักหมื่นนะครับ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิว รถมือสองบ้านๆไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ